นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายพสุวินิสัย อยู่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชั้นปีที่2กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับ ก็ทุกวันนี้ ตอนเช้าเช้าอย่างนี้ก็ผมจะมา ต้องดูแลไก่พ่อครับในช่วงที่ไม่ได้เรียน ซึ่งก็เช้านี้ก็จะมีเอา ไก่ ไปลงดิน ออกไปตากแดดครับ แล้วก็พอใกล้ๆประมาณ9โมงก็จะมาให้อาหารครับ อาหารไก่ตอนเช้าแล้วก็ให้น้ำเสร็จแล้วจึงไปเข้าเรียนครับ ครับ นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เช้าอยู่คือต้องเอามุ้งคลุมไก่ครับ ไม่งั้นมันจะโดน ไอ้ไม่งั้นมันจะโดน ยุงกัดครับ ซึ่งแต่ละตัวที่อยู่แถวนี้ก็ตัวนี้เนี่ย เป็นตัว ทำเงินของบ้านครับครับ ซึ่งก็ เดี๋ยว ก็ต้องรออีกสักพักครับให้พระอาทิตย์มันขึ้นก่อนเพราะ ถ้ามืดอย่างนี้ไก่มันมองไม่เห็นครับ แล้วก็ต้องมาดูแลแทนเพราะว่าไอ้คนดูแลคนเก่านี้เขาไปสบายแล้วครับเลยผมต้องมาทำหน้าที่แทนครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเจออีกทีตอน ให้ข้าวนะครับ สวัสดีครับ กดแล้ว นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สว่างนะครับ เลยก็ต้องเอามุ้งออกครับ ไม่งั้นมันจะร้อน ไก่มันจะร้อนไปก็ทำ ก็อย่างที่เห็นครับ จะดึง เนี่ยครับ ดึงชืด ชืด อย่างนี้นะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวก็พอสว่างกว่านี้แล้วจะเอา แล้วจะมาให้อาหารนะครับ ครับ สวัสดีครับ เอาครับ คราวนี้ก็เอา มุ้งออกหมดแล้วนะครับ ก็จะราวนี้ครับ ก็จะตื่นกล้องหน่อยนะครับ <laughs> อย่างที่เห็นครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการ ย้ายไก่นะครับ เพราะว่าครับ เป็นใน ลมแดดตายครับ ก็จะ อย่างนี้ครับ พอที แล้วก็ระวังไม่ให้ไก่ออกนะครับ ครับก็ราวๆนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำอันอื่นต่อเลยเนาะ ก็ถือกล้องมันไม่ถนัดครับ เดี๋ยวคนมีรอบเปลี่ยน ครับเดี๋ยวผมให้อาหารไก่ ให้ไปเลย นะครับตอนนี้ก็ให้อาหารจบนะครับแต่ต่อไปคือ การให้น้ำครับซึ่ง จะขาดไม่ได้นะครับไก่เนี่ยอดข้าว1วันมันพอได้ครับแต่ถ้าเกิดอดน้ำเนี่ย ตายครับ ครับ ก็วิธีการคือเราจะเอา น้ำใส่เนี่ยครับถังนี้ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ครับเอาหยอด ในถ้วยแต่ละสุ่มเลยนะครับครับ สองสั้น ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กลางวันนะ ตอนกลางวันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ แดดไล่มาอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้อง ย้ายอะครับครับเดี๋ยวจะเริ่มย้ายนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับก็จะให้ข้าวไก่ ตอนเย็นนะครับ อย่างที่เห็นครับ ก็แต่ละตัวก็หิวกันแหละ ไปครับมันเริ่มเลย นะครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ ให้อาหารเย็นเสร็จนะครับต่อไปคือเอาไก่เข้าโรงครับเพราะว่า เดี๋ยว มันจะโดนน้ำค้างแล้วจะเป็นหวัดอาเกานะครับ ซึ่งก็เราก็ต้องรักษาความสะอาดนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ขี้ไก่เต็มไปหมดเลยก็ เพราะตัวผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับเลยต้องใส่แมสกันไว้ครับ วิธีคือกวาดใช้ ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ก็นี่ครับ ไม้กวาดทางมะพร้าวกับพลั่ว มากวาดมันเข้า มากวาดมันใส่ถุงกันนะครับ ก็เพราะอย่างที่รู้นะครับไก่มันก็กิน ไก่มันก็กินไอ้ พวก ข้าวโพดกับ ข้าวเปลือกครับก็เลย เก็บมาทำปุ๋ยครับ เนี่ย ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำเลยครับ